สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม Tekken ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงภาคล่าสุดอย่างเกม Tekken ภาคที่ 7 เลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมซีรีส์ Netflix แล้วก็ภาคที่ 8 ที่จะออกมาในอนาคตด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามสำหรับช่อง Awesome เอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเลี้ยงชานมไข่มุกผม สามารถกดไปที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เช่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับสรุปจักรวาลของเกม Tekken ครับเนื้อเรื่องจะเริ่มต้นขึ้นที่ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจินปาชิมิชิมะผู้นำตระกูลของมิชิมะไซบัสึนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีอำนาจแล้วก็มีเงินตามมหาศาล ซึ่งคนดูแลก็คือจินปาชิมิชิมะนี่แหละครับที่มีลูกชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮฮาชิมิชิมะซึ่งได้มีการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อยู่ที่โรงฝึกของมิชิมะนั่นเอง จนเฮฮาชิมิชิมะก็มีความชำนาญในเรื่องของการต่อสู้และเขาก็มีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งเฮฮาชิมิชิมะได้ฝึกฝนสาวที่ชื่อว่าคาซุมิฮาจิโจระยะเวลาผ่านไปจากการเป็นครูฝึกก็กลายเป็นเพื่อน จากกลายเป็นเพื่อนก็กลายเป็นแฟน หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาคาซุมิฮาจิโจกับเฮฮาชิมิชิมะก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาซึยะมิชิมะแต่ว่ามันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นในเวลา 5 ปีต่อมานี้นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือคาซุมิมิชิมะนั้นได้มีอาการป่วยแล้วก็ล้มลงอยู่ที่หน้าโรงฝึกนะครับทำให้เฮฮาชิก็เริ่มเป็นห่วงแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจกับภัยคุกคามอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นั่นเอง ซึ่งคาซุมิเนี่ยก็ได้ปลอดภัยจากอาการที่ป่วยนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าคาซุมิจะเปิดเผยแผนที่แท้จริงก็คือว่าต้องการที่จะจัดการกับเฮฮาชิมิชิมะตามเป้าหมายที่เธอต้องการทำตั้งแต่ตอนแรกที่เธอเข้ามาที่โรงฝึกของมิชิมะนั่นเอง จนกระทั่งร่างปีศาจเดวิลจินของคาซุมิก็ปรากฏตัวออกมาและได้ต่อสู้กับเฮฮาชิมิชิมะและก็หมายจะเอาชีวิตเฮฮาชิให้ได้ สุดท้ายแล้วเฮฮาชิมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าเลยจำใจต้องบีบคอภรรยาของตัวเองคาซุมิมิชิมะจนเสียชีวิตไป เฮฮาชิก็รู้ดีว่าลูกของตัวเองก็น่าจะเป็นปีศาจแบบเดียวกับแม่ของตนเลยตัดสินใจที่จะไม่พูด เฮฮาชิตัดสินใจที่จะไม่บอกเหตุผลให้กับคาซึยะทราบว่าทำไมเฮฮาชิถึงจัดการแม่ของคาซึยะนั่นเอง คาซึยะในวัย6 ขวบก็โมโหกับสิ่งที่พ่อของเขาได้ทำมากๆ ก็เลยที่จะจัดการพ่อของตัวเองครับ และก็อย่างที่เห็นครับคาซึยะไม่สามารถเอาชนะพ่อของตัวเองได้ หลังจากคาซึยะได้หมดสตินะครับเฮฮาชิได้อุ้มลูกของตัวเองแล้วโยนลงไปสู่หน้าผา ตามความเชื่อว่าถ้าปีศาจอยู่ในร่างของคาซึยะจริง คาซึยะจะไม่ตายแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าคาซึยะตกหน้าผาแล้วตายแสดงว่าไม่มีปีศาจอยู่ในร่างของคาซึยะนั่นเอง ในเวลาหลายปีต่อมาเฮฮาชิที่ move on จากการเสียลูกแล้วก็เมียไปนะครับนิสัยของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปจากคนที่เป็นคนเศร้าเสียใจกลายเป็นคนบ้าอำนาจยึดอำนาจบริษัทของพ่อตัวเอง อย่างมิชิมะไซบัสึนะครับโดยการจับพ่อของตัวเองอย่างจินปาชิมิชิมะมัดพ่อของตัวเองไว้กับหินแล้วก็ขังไว้ที่ใต้โรงฝึกของเฮฮาชิมิชิมะนั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมาเฮฮาชิก็ได้โหยหาการต่อสู้แล้วก็ต้องการที่จะแสดงความแข็งแกร่งในการของศิลปะการต่อสู้ของตน และตัดสินใจที่จะเปิดการแข่งขัน The King of Iron Fist หรือว่าศึกกำปั้นเหล็ก หรือว่า Tekken ซึ่งเป็นชื่อย่อๆ ครั้งที่ 1 เกิดขึ้นมาในช่วงปี 1994 นะครับเพื่อต้องการที่จะตามหานักสู้ทั่วโลกและต้องการให้มีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ในการต่อสู้กับเฮฮาชิมิชิมะและก็ต้องการที่จะให้ตัวเองนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลแล้วก็ได้อำนาจของบริษัทมิชิมะไซบัสึมาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันของศึกหมัดเหล็กใน Tekken ภาคที่1ครับซึ่งก็จะมีนักสู้จากหลายทั่วประเทศนะครับมาอยู่ในการแข่งขันศึกกำปั้นเหล็กครั้งที่1ครั้งนี้โดยจะมีคาซึยะที่เติบโตขึ้นหลังจากที่รอดชีวิตจากหน้าผาและก็โตขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าศึกแข่งของ Tekken เพื่อที่จะล้างแค้นพ่อของตัวเองครับซึ่งเราว่าคาซึยะสามารถจัดการเฮฮาชิได้สำเร็จนะครับและทำให้คาซึยะนั้นเนี่ยอุ้มพ่อของตัวเองมาตกลงที่หน้าผานะครับพร้อมกับยิ้มอย่างสง่างามว่าเขานั้นชนะกับศึกหมัดเหล็กครั้งที่1นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเวลาต่อมาในช่วง3ปีนะครับก็จะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่หลังจากที่เฮฮาชิมิชิมะได้เสียชีวิตไปคาซึยะก็ได้เข้ามายึดบริษัทมิชิมะไซบัสึแล้วก็เริ่มการแข่งขันศึกหมัดเหล็ก Tekken ภาคที่2อีกครั้งหนึ่งโดยมีการก็จะมีนักสู้ใหม่ๆเข้ามาในการแข่งขัน Tekken ภาคที่2แล้วก็ยังมีตัวละครสำคัญอย่างคาซามะจุนซึ่งได้มีความสัมพันธ์อันดีกับตัวละครอย่างคาซึยะในช่วงเวลาที่แข่งขันกันนะครับจนกระทั่งทั้งคู่ก็ได้มีลูกคนหนึ่งที่ชื่อว่าจินคาซามะครับในเวลาต่อมาเฮฮาชิที่รอดชีวิตนะครับจากการตกหน้าผาที่ลูกตัวเองโยนลงไปก็ได้กลับมาเพื่อจะแข่งขันในศึกการแข่งขันครั้งที่2นี้แล้วก็จะต้องการทวงบริษัทนี้คืนนั่นเองนะครับซึ่งในศึกครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันในรอบสุดท้ายระหว่างเฮฮาชิมิชิมะกับคาซึยะมิชิมะอีกครั้งหนึ่งซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้นั้นเนี่ยคาซึยะได้พลาดท่าแล้วก็แพ้ให้กับเฮฮาชินะครับทำให้เขาได้ปลดปล่อยพลังที่ชื่อว่าเดวิลหรือว่าปีศาจที่อยู่ในร่างของตัวเองที่เหมือนกับแม่เขาเคยทำซึ่งเฮฮาชิก็รู้ดีว่ามันจะเกิดขึ้นกับลูกของตัวเองเหมือนกันนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยเฮฮาชิสามารถจัดการเจ้าเดวิลได้สำเร็จนะครับแล้วก็ได้โยนลูกของตัวเองลงไปที่ภูเขาซึ่งหวังว่าร่างของคาซึยะจะล้มละลายหายไปพร้อมกับลาวาก่อนที่เฮฮาชิจะนั่งเฮลิคอปเตอร์บินหนีมาพร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุขนะครับแหม อย่างไรก็ตามปีศาจเดวิลได้เปลี่ยนร่างไปสิงอยู่ในร่างของตัวละครใหม่นะครับนั่นก็คือจุนคาซามะซึ่งแน่นอนว่าจุนตอนนั้นตั้งท้องอยู่แล้วก็มีลูกที่ชื่อว่าจินคาซามะครับซึ่งแน่นอนว่าจินนั้นเนี่ยก็ได้ฝึกฝนวิชาศิลปะการต่อสู้สไตล์ของแม่ตัวเองแล้วก็มีการตัดสินใจที่จะใช้นามสกุลคาซามะเพื่อที่จะไม่ต้องพบกับปัญหาศึกนองเลือดระหว่างตระกูลมิชิมะไซบัสุอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเกี่ยวพันกับตระกูลนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเฮฮาชิมิชิมะก็ได้กลับมาคุมบริษัทมิชิมะไซบัสุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้จัดตั้งองค์กรกองกำลังอย่าง Tekken Force นะครับซึ่งเป็นกองกำลังทหารเพื่อสร้างสันติภาพให้กับโลกแล้วก็ต่อกรกับสัตว์ร้ายอย่างออเกอร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการต่อสู้นะครับที่ได้ตื่นขึ้นมาจากวิหารโบราณซึ่งคนที่ปลุกก็คือเฮฮาชิมิชิมะนี่แหละครับเพราะว่าต้องการที่จะเอาพลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยมาเป็นของตัวเองครับซึ่งออก้าได้มุ่งไปจัดการสังหารจุนคาซามะโดยที่จินนั้นได้เห็นแม่ของตัวเองได้ตายไปนะครับด้วยความเจ็บใจและก็แค้นทำให้จินคาซามะได้มุ่งหน้าไปที่บริษัทมิชิมะไซบัสึเพื่อพูดคุยกับปู่ของเขาอย่างเฮฮาชิมิชิมะ ได้ทำการฝึกฝนวิชาการต่อสู้เป็นระยะเวลาเกือบ 4 ปี เพื่อเป้าหมายในการสังหารเจ้าออก้า ซึ่งเฮฮาชิก็ตัดสินใจว่าจะมีการจัดแข่ง Tekken ครั้งที่ 3 ขึ้น เพื่อรวบรวมเหล่านักสู้ในการล่อให้เจ้าออก้าบุกเข้ามา แล้วก็ทำการต่อสู้กับสุดยอดนักสู้คนสุดท้ายของ The Tekken 3 นั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือจินคาซามะนะครับที่ได้เอาชนะทุกคนแล้วก็ได้จัดการกับโอก้าได้สำเร็จ และวิญญาณของแม่หรือว่าคาซามะจุนก็หายออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเฮฮาชิก็ได้หักหลังจินคาซามะนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเอาพลังของออก้ามาตั้งแต่แรกนั่นเอง ซึ่งจินนั้นเนี่ยก็ถูกเฮฮาชิยิงใส่นะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นการปลุกพลัง trigger พลังปีศาจของจินให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ทำการกางปีกแล้วก็บินหนีไปนะครับ และหลายปีต่อมาบริษัท G Corporation เป็นบริษัทที่มีการวิจัยพัฒนาการชุบชีวิตมนุษย์ ซึ่งเขามีเป้าหมายในการชุบชีวิตคาซึยะมิชิมะให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่หน่วย Tekken Force ของเฮฮาชิได้แทรกซึมเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของ G Corp ก็ได้พบกับร่างที่แท้จริงของคาซึยะที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเฮฮาชินั้นตัดสินใจที่จะเปิดการแข่งขัน Tekken ครั้งที่ 4 เพื่อหลอกล่อให้คาซึยะมาต่อสู้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะมีจินคาซามะอยู่ด้วยนะครับเพื่อมีเป้าหมายในการทวงบัลลังก์ของมิชิมะไซบัสึกลับคืนมา ซึ่งศึกครั้งนี้นะเนี่ยคาซึยะต้องต่อสู้กับจินคาซามะนะครับ แต่ว่าเฮฮาชินั้นได้ใช้กลุ่ม Tekken Force นะครับจับตัวจินคาซามะเอาไว้ เพื่อหวังว่าจะดูดพลังโอก้าที่อยู่ในตัว แล้วก็ร่างปีศาจเดวิลจินมาใช้งานด้วยนั่นเอง ซึ่งได้ทำการทรมานจินคาซามะไว้ที่โรงฝึกของตนเองนะครับ และทำให้จินนั้นเนี่ยก็โกรธแค้นกับสิ่งที่เฮฮาชิทำกับเขานั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นจินก็ได้ทำการจัดการคาซึยะ แล้วก็ทำการจัดการเฮฮาชิต่อ ซึ่งก่อนที่จะปิดบัญชีเฮฮาชินะครับดูเหมือนว่าคาซามะจุนจะปรากฏตัวออกมาเรียกสติจินได้นะครับ และหลังจากนั้นจินก็ได้แปลงร่างเป็นเดวิลจิน แล้วก็กางปีกบินหนีไปจากโรงฝึกนั่นเอง จากนั้นเฮฮาชิกับคาซึยะจะได้พบกับเหล่ากองทัพทหารแจ็คนะครับที่พยายามจะกำจัดเฮฮาชิแล้วก็คาซึยะนะครับซึ่งทั้งสองคนก็ร่วมกันต่อสู้แล้วก็จัดการแจ็คจนสุดท้ายคาซึยะได้แกล้งปล่อยให้เฮฮาชิจัดการกับแจ็คคนเดียวครับก่อนที่จะมีการระเบิดตัวเองเกิดขึ้นเฮฮาชิได้โดนระเบิดลูกหลงไปเต็มๆนะครับจนทำให้ฝังร่างของเขาไปที่โรงฝึกนั่นเองว่าแต่ว่าในโรงฝึกเนี่ยมันมีคนที่อยู่ใต้ดินอยู่นะครับนั่นคือจินปาชิมิชิมะหรือว่าพ่อของเฮฮาชินะครับที่ได้ถูกฝังเอาไว้แล้วยังคงไม่ตายนะครับแล้วก็มีแรงแค้นก็คือมีพลังปีศาจที่อยู่ในตัว และกำลังควบคุมร่างของเขาอยู่นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแข่งขัน Tekken ครั้งที่ 5 ขึ้นครับซึ่งนั่นก็คือการที่จะรวบรวมเอาสุดยอดนักสู้มาเพื่อที่จะจัดการกับจินปาชิเอง ซึ่งแน่นอนว่าจินปาชิเป็นคนจัดตั้งการแข่งขันนี้ก่อนที่โลกใบนี้จะถูกจินปาชิทำลายนั่นเองนะครับซึ่งเราว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับได้มีการเฟ้นหาเอานักสู้สุดยอดที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือจินคาซามะครับได้มาจัดการกับจินปาชิแล้วก็ปลดปล่อยพลังปีศาจออกไปนั่นเอง ซึ่งทำให้จินคาซามะนั้นเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมบริษัทมิชิมะไซบัสึหลังจากที่เฮฮาชิได้หายตัวไป แล้วก็เริ่มทำการก่อสงครามครั้งยิ่งใหญ่กับบริษัทองค์กร G Corporation ซึ่งมันจะเกิดหายนะขึ้นทั่วโลกนะครับเพื่อที่จะมีเป้าหมายในการปลุกปีศาจที่อยู่ในอียิปต์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาซาเซลซึ่งเป็นปีศาจที่จะคอยปกป้องไม่ให้มนุษย์มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันซึ่งถ้ามีการต่อสู้แล้วก็มีการนองเลือดมากขึ้นเนี่ยจะทำให้อาซาเซลนั้นตื่นขึ้นนั่นเองซึ่งไปไปมาๆกลายเป็นว่าเจ้าอาซาเซลนั้นเนี่ยมันเป็นร่างต้นของยีนปีศาจที่แม่ของคาซึยะแล้วก็พลังปีศาจที่แฝงอยู่ในจินเนี่ยมันคือร่างต้นแบบครับหรือว่า host ตัวแรกและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้จินคาซามะนั้นปลุกอาซาเซลขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้ลาซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องสำคัญของเกม Tekken ภาคที่6นะครับที่เราจะได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสของเฮฮาชิมิชิมะที่ได้เข้าร่วมกองทัพของจินนะครับในการร่วมมือกับอลิซาซึ่งเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เรเว่นที่ต้องการหยุดยั้งสงครามครั้งนี้โดยการบุกไปจัดการอาซาเซลนั่นเอง ซึ่งราสกับเรเวนส์ครับก็สามารถจัดการกับอาซาเซลได้ หลังจากนั้นมันก็จะระเบิดตัวเองออกไป ซึ่งลากับเรเวนก็รอดนะครับ แล้วก็มาพบกับจินคาซามะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจินคาซามะได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับว่ามันเป็นกับดักของอาซาเซลนะครับที่ต้องการที่จะจัดการกับจินคาซามะโดยตรงทำให้จินนั้นเนี่ยต้องใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเดวิลนะครับในการต่อสู้กับอาซาเซล หลังจากนั้นก็มีแสงระเบิดเกิดขึ้นนะครับก่อนที่นีน่าจะมาปรากฏตัวแล้วก็เผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เป้าหมายของจินคาซามะนะครับจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ในเกมภาคที่ 7 ต่อนะครับซึ่งหลังจากนั้นจินได้หายตัวไป ซึ่งเรเว่นก็ได้พบตัวจินคาซามะนะครับที่นอนหมดสติอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอสิ่งที่เขาทำมามันจะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าพลังปีศาจอย่างเดวิลจินยังอยู่ในร่างของเขานั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าอาซาเซลจะตายไปแล้วก็ตามนะครับซึ่งในเวลาต่อมานะครับเฮฮาชิมิชิมะได้กลับมาจากความตายครั้งหนึ่งพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และบุกเข้าไปทวงบริษัทมิชิมะไซบัสึซึ่งตอนนี้เนี่ยจินคาซามะไม่อยู่นะครับเพื่อที่จะต่อกรแล้วก็ฆ่าคาซึยะตามเป้าหมายที่พ่อเขาต้องการจะทำตั้งแต่แรกนะครับในขณะเดียวกันจินก็ถูกส่งตัวมาที่เฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อที่จะขนส่งไปสู่สหประชาชาตินะครับซึ่งตอนนี้จินเหมือนก็จะเป็นศัตรูจากทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แปลงร่างกายเป็นปีศาจแล้วก็หลบหนีมาอยู่ที่ฝั่งตะวันออกกลางนะครับซึ่งจินที่ไม่ได้สติเนี่ยก็ถูกช่วยเหลือโดยลาสนะครับซึ่งแน่นอนว่าได้พาเขากลับมาที่บริษัทของลีชาวลานนะครับซึ่งก็ได้รู้ว่าลีชาวลานเนี่ยก็เป็นลูกลับๆของเฮียชิมิชิมะและก็แม่ปริศนาอีกคนหนึ่งด้วยนะครับและได้เปิดบริษัทพัฒนาหุ่นยนต์แล้วก็ฟื้นฟูช่วยเหลือจินคาซามะอยู่นะครับหลังจากนั้นนีน่าวิลเลียมก็บุกเข้ามาจะตามตัวจินกลับไปที่บริษัทมิชิมะไซบัสุนะครับแต่ว่าลีไหวตัวทันครับก็เลยเรียกเฮลิคอปเตอร์แล้วก็พาหนีไปนั่นเองนะครับทั้งจินแล้วก็เพื่อนๆนั่นเองนะฮะในขณะเดียวกันนะครับเฮียชิก็ได้ประกาศให้ทั่วโลกทราบว่าตอนนี้ตัวเองได้เข้ามาอยู่ในบริษัทมิชิมะไซบัสึอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการสร้างโรงฝึกใหม่นะครับแล้วก็ประกาศจะมีการแข่งขัน Tekken ครั้งที่ 7 เกิดขึ้นครับซึ่งในช่วงเวลาที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นอยู่ดีอาคุมะตัวละครจาก Street Fighter ก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วก็บอกว่าเขานั้นรู้จักกับคาซุมินะครับและต้องการจะชำระแค้นให้กับเฮียชิที่ได้สังหารเพื่อนเก่าของเขานะครับซึ่งคาซึยะก็ได้ส่งหุ่นแจ็คเข้ามาจัดการทั้งคู่นะครับแต่ว่าหุ่นแจ็คก็ถูกทำลายจนหมดเฮียชิได้พ่ายแพ้ให้กับอาคุมะนะครับแล้วก็ถูกจัดการซึ่งหุ่นแจ็คที่อยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับก็ได้ส่งภาพไปให้กับคาซึยะเห็นว่าเฮียชินั้นได้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ อาคุมะได้บุกมาต่อสู้กับคาซึยะที่ตึก G-Corp นะครับจนกระทั่งคาซึยะได้ปล่อยร่างปีศาจที่แท้จริงออกมาในขณะที่เฮฮาชินั้นยังไม่ตายนะครับแล้วก็วางแผนที่จะถ่ายทอดสดเป็นวิดีโอให้คนทั่วโลกได้เห็นตัวตนปีศาจที่แท้จริงของคาซึยะมิชิมะนะครับหลังจากที่แฉรายการตอนเช้าเรียบร้อยเฮฮาชิมิชิมะตัดสินใจจะยิงเลเซอร์ดาวเทียมยิงทะลุมาสู่ตึกของ G-Corp นะครับที่คาซึยะได้ต่อสู้กับอาคุมะอยู่หลังจากนั้นก็จะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้ตึกนั้น G-Corp นั้นเกิดระเบิดเกือบทั้งหมดเลยคาซึยะหลบกระสุนเลเซอร์ได้แล้วหลังจากนั้นคาซึยะก็ได้ปล่อยเลเซอร์ยิงไปที่ดาวเทียมที่อยู่นอกโลกนะครับทำให้ดาวเทียมนั้นก็ตกลงมาสู่โลกนั่นเองซึ่งซากดาวเทียมก็ได้ตกมาสู่โลกแล้วก็เกิดการโกลาหลขึ้นจนกระทั่งซากดาวเทียมนั้นก็คือของบริษัทมิชิมะไซบัสึและทุกคนก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝีมือของเฮฮาชิมิชิมะนั่นเองนะครับจนกระทั่งเฮฮาชิตัดสินใจที่จะเขียนข่าวทั้งหมดในการเก็บข้อมูลกับนักข่าวคนหนึ่งนะครับทั้งเรื่องในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับเรื่องปีศาจเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากเกม Tekken ภาคที่1ถึงภาคที่7เลยนะครับทำให้มิชิมะไซบัสึนั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะประกาศให้เฮฮาชินั้นมาต่อสู้กับคาซึยะที่ภูเขาลาวาในศึกครั้งสุดท้ายครับซึ่งศึกครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยต่อสู้กันมาของระหว่างพ่อลูกนะครับสุดท้ายแล้วลูกอย่างคาซึยะนั้นก็ได้แปลงร่างปีศาจที่เป็นร่างที่แท้จริงออกมาแล้วก็ทำการจัดการพ่อของตัวเองครับแต่ว่าพ่อตัวเองนั้นก็ยังคงสู้ต่อแล้วก็สุดท้ายแล้วทำให้คาซึยะนั้นต่อยไปที่หัวใจของเฮฮาชิจนกระทั่งเขาก็ได้ล้มลงนะครับจนกระทั่งได้เสียชีวิตไปนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นคาซึยะก็ได้โยนเฮฮาชิมิชิมะตกลงไปอย่างลาวาแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าครั้งนี้เฮฮาชิตายอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะยังไม่จบลงนะครับเพราะว่าพลังของคาซึยะที่มีการปรากฏออกมานั้นมันได้ไปเข้าตากับอาคุมะที่แอบอยู่หลังภูเขาไฟนะครับแล้วก็ทำการต่อสู้กันในศึกสุดท้ายครับซึ่งการต่อสู้ยังไม่จบนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะยังคงไปต่อในเกม Tekken ภาคที่ 8 และตอนนี้บริษัทมิชิมะไซบัสึก็ได้ล่มสลายไปและบริษัท G Corporation ของคาซึยะก็ยังคงปลุกทำสงครามกับทั่วโลกอยู่พร้อมกับกลุ่มลาสนะครับแล้วก็จินที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บนะครับก็เตรียมที่จะกำจัดคาซึยะในภาคต่อไปนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของเหตุการณ์ทั้งหมดของไทม์ไลน์ครอบครัวของคาซึยะมิชิมะเฮฮาชิมิชิมะนะครับแล้วก็จินคาซามะนะครับที่ยังคงมีเรื่องที่ยังต้องไปลุยกันต่อในเกมภาคต่อไปนะครับผมบอกเลยว่านี่คือเกมครอบครัวจริงๆนะครับซึ่งเป็นศึกการต่อสู้ที่ยาวนานกินเวลาไปเกือบ 20-30 ปีเลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับนี่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการรับชมสรุปเนื้อเรื่องของเกม Tekken นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
Get ready.